ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันก่อนไอ้เรือไฟเบอร์ผมมาลองละผมขับมันไม่ไปเลยครับวันนี้ก็เลยให้ เซียนขับเรือมาขับดู เดี๋ยวพายไปไกลมันก่อน เอา ลองดูครับ เรือไฟเบอร์11ฟุตนะครับติดเครื่อง 5.5 แรงของ Honda ครับเครื่องรุ่นเก่าครับ นี่เอากระลัดไว้เอากระลัดนั่นนะเอากระลัดตับๆเนี่ยเออน่ะ เออ สตาร์ทเลยเหรอเอาขับไปนู่นก่อนให้มันพ้นเขตสปริงเวย์นี่ก่อน
สปริงเวย์ก่อนแล้วเนาะ เอาลงเอาลงน้ำก่อน โอ้ ปลาโทเมาน้ำเลยวะ
เอาไปให้ดูรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมารับ ครับ มันก่อนเอามาขับมากับเด็กๆครับมัน กุญแจประแจทุกอย่างไม่ได้เตรียมมาครับก็เลย ไม่เป็นท่าครับวันนี้ลองมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวเอามาสตาร์ทใกล้ๆนี่กะ
ฮะ
เอามาสตาร์ทใกล้ๆนี่ ครับ โอ้นั่ง 4-5 คนสบายครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศของปีใหม่ไม่ได้ไปไหนก็ อยู่ตามไร่ตามสวนนะครับ ครับ ลองเลย เขาท่าเว้ยถ้าเขาที่จริงบ่อนี้ปีก่อนปลาหมอเยอะมากครับเนี่ยแต่ว่าปีนี้เขาห้าม สองสตาร์ทดู ต้องหัน นั่นเป็นทางนู้นเนาะ
ลงเลย
ลงมาติด
ปล่อยลงเลยก็ไม่ได้อีก
ปล่อยลมได้เราเดี๋ยวสตาร์ทไปแป้งยัง
ยังต้องหาไอ้ตัวล็อกอยู่นี่
เอาตีข้างหนึ่งเหยียบอะแต่ว่านั่นเอาตีข้างหนึ่งเหยียบหนึ่งไอ้หนึ่งข้างหนึ่งสตาร์ท
อันนี้สตาร์ทได้เล่นวะติดแล้วเนี่ย โอ้ อยู่ได้เนาะ
เอาเลย น่าลุ้นครับน่าลุ้น มันเข้าบ่สุดหรือเปล่า ใบพัดไม่หมุนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงใบพัดไม่หมุนครับ ครับ หาง สงสัยแกนมาเข้าเนาะ
มันมาเข้า
มาขยับถอยมาให้ได้จะทำให้ บรรยากาศ บ่อนี่ปลากายเยอะนะครับปีก่อนผมมากับปลาชาตินะออกคืน4 ตัว 5 ตัวครับปีนี้เขาก็เลยห้าม ครับเดี๋ยว เฮ้ยระวังเกี่ยวโต๊ะนะแกนมันจีดีแกนมาดีแกนล็อกมาดี ครับแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ ลองดูมันจะไปหรือจะหมุนวันนั้นผมไปวันนั้นผมขี่มันหมุน เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ ก็พอจะได้ครับเนาะ ไม่อันนี้มาซ้อมมือกันครับเดี๋ยวถ้ามัน work นะครับเราจะไปลงน้ำกกนะครับล่องน้ำกกเลยครับ เข้าท่าอยู่ครับไปได้อยู่ วันก่อนผมบังคับ หมุนติ้วๆอยู่ครับ ทำไมไม่ไวเนาะ เอาตัดหญ้าเลย เขาท่าครับเดี๋ยวผมจะให้เขากลับมารับผมนะครับ ทำไมเรือมันเข้าป่าครับเรือไม่ยอมออกป่าครับ ไปแล้วครับไปดีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งอยู่นะครับรอเขากลับมารับก่อน ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวลองไปขี่ดูนะครับ ทำไมมันไม่ไวมันไอเครื่องจุดห้าแรง อันนั้นมันยาวมันก็ต้องปรับแขนนะตัว <laughs> น้ำมันหมดกะ
จังหวะเรือไม่ถูก เพราะว่าเรือที่เขาฟังมันไม่มีสวิตช์เสียใหญ่ใบพัดมันตี
มาเข้ามา กำลังได้ขี่ครั้งแรกนะเนี่ยตั้งแต่เรือนี่ตั้งแต่ซื้อมา
มันจะเร่งนี่
โอ้ โอ้พอได้ครับพอได้มันนี่เหรออ้าว
อ่ะ
โอเคอยู่แล้วเนี่ย
แกก็ เนี่ย
โอ้ยปลากายเยอะนะครับบ่อนี้ครับ ย้อนแสงมากเลย จะไปเก็บผักกระเฉดเหรอ บรรยากาศดีๆนะครับ ที่มาเก็บหอยเชอรี่เมื่อวานนะครับแล้วไม่ได้นะครับ โอเคครับโอเคครับทดสอบเรือนะครับวันนี้ลุงเด่นพามาทดสอบเรือครับ เดี๋ยวถ้าว่าคล่องๆผมจะพาไปล่องน้ำกกเลยครับ